เขาเล่ากันว่า ท่านเป็นคนที่เคลียร์ชัดเจน ตรงไปตรงมา เป็นกันเอง มีน้ำใจ ซึ่งในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ท่านสุจิตรา พิทยานรเศรษฐ์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ ด้วยครอบครัวของท่านเรียกได้ว่าเป็นสายทหาร จึงไม่แปลกใจสำหรับคนทั่วๆไปที่มองดูว่าท่านเป็นคนดุดูเคร่งครัด มีระเบียบวินัย ซึ่งถ้าเป็นคนทำงานด้วยกันจะทราบดีว่าท่านจะจริงจังมากๆในเรื่องการทำงาน และต้องใช้คำว่าเป๊ะทุกชิ้นงาน เพื่อมุ่งหวังความสมบูรณ์แบบประสิทธิภาพของผลงาน ขณะเดียวกันท่านก็เป็นต้นแบบของความซื่อสัตย์ที่ท่านยึดถือ และให้ทุกคนในองค์กรปฏิบัติตามมาโดยตลอด ท่านเป็นคนละเอียดอ่อน ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องงานในหน้าที่ แต่ท่านเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดของผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน คอยเป็นที่พึ่งเสาหลักให้กับทุกคนที่ประสบปัญหา ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ชี้แนะให้คำแนะนำท่านดูแลทุกคนในองค์กรดุจคนในครอบครัวเดียวกัน ที่รักเป็นกันเองไม่ถือตัว เสียสละไม่เคยเอาเปรียบใคร ใส่ใจในยามทุกข์ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ให้เกียรติกับทุกคน โดยเฉพาะคนในระดับล่างที่ท่านรักใคร่และเอ็นดู ท่านจึงเป็นที่รักใคร่ของทุกคน เรียกได้ว่าได้ใจและได้งานจากผู้ใต้บังคับบัญชา ที่ทุกคนล้วนรักท่านเป็นที่สุด
มีความประทับใจในท่านอธิบดีสุจิตาพิทยานรเศรษฐ์เพราะเคยอยู่ด้วยกันสมัยก่อนนั้นท่านเป็นนักสังคมสงเคราะห์ท่านมีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารีเป็นหัวหน้าที่เป็นคนยิ้มง่ายอารมณ์ดีไม่เคยดุด่าลูกน้องและสอนเสมอว่าดูแลเด็กก็เหมือนให้ดูแลอยู่ในครอบครัวเดียวกันและมีความประทับใจในตัวท่านมากในกรณีที่ท่านให้ยืมชุดแต่งงานวันที่ดิฉันแต่งงานท่านเป็นคนเอาชุดมาให้เอาชุดเราไปใส่ในวันแต่งงานแต่พอวันงานจริงๆแล้วไม่กล้าใส่ของท่านนะเพราะท่านเป็นนายเกรงใจท่านนะเนี่ยคือความประทับใจท่านในตัวท่านมากที่ให้ยืมชุดแต่งงานไปให้ใส่นะคะขอบพระคุณค่ะ
ท่านมีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่นะครับ ถือว่าเป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งนะครับ งานที่ท่านได้รับมอบหมายทุกอย่างเนี่ยท่านทำสำเร็จนะครับ แล้วมีประสิทธิภาพสูง งานบางอย่างคนอื่นทำไม่ได้นะครับ แต่ท่านน่ะทำได้ ขอให้ท่านอธิบดีสุจิตาพิทยานรเศรษฐ์ได้มีความสุขในวัยเกษียณอย่างเกษมนะครับ ได้ทำงานในด้านอื่นๆที่ท่านชอบ ขอให้เข้าร่วมในคณะกรรมการชาติชุดต่างๆนะครับ ในฐานะเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ และให้มีความสุขความสบายตลอดไปขอบคุณมากครับ
ท่านสุจิตรา ท่านเป็นคนที่อยู่ง่าย ทานง่ายๆ อะไรก็ได้ไม่เรื่องมาก โดยเฉพาะเรื่องขนม อย่างปาท่องโก๋ ร้านไหนเจ้าไหนอร่อย รับรองได้ว่ามันครบและจบที่ท่าน ก็มันเป็นอะไรที่ชอบนะ
หาทะแหงแง่ฟ้าหาง่าย เบื่อหน่ายบงนักพักผิน
ท่านสุจิตรา ท่านไม่ได้เก่งเฉพาะเรื่องครองงานครองใจคนแต่เพียงอย่างเดียว แต่ท่านยังเป็นนักสร้างสรรค์จินตกวี
ผู้สูงวัยงานยิ่งใหญ่ของประเทศ คนพิเศษที่ใครใครห่วงใยเสมอ
ที่มีความเป็นศิลปินในการแต่งโคลงฉันกาบกลอน ที่ได้จารึกฝากไว้ในโอกาสต่างๆที่สร้างความประทับใจในความสามารถพิเศษของท่าน จนมีบางท่านถึงกับเอ่ยบอกว่าท่านคือแม่การะเกดที่กลับชาติมาเกิด กับอ่อเจ้าท่านสุจิตรา พิทยานรเศรษฐ์
อ๋อเจ้า
อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ
เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หา หรือไทย ห่วงหา อ๋อเจ้า เอ๋ย งามประกายนภา ขอมองไม่ยอมนิทรา เธอหนอเธอ ฉันเป็นของเธอ ผู้เดียว